สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ทางแฟนคลับของสาวๆ Pixela Legend จัดทำขึ้นมาเนื่องในโอกาสครบรอบถึงปีของสาวๆนะครับเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ทางแฟนคลับเนี่ยร่วมกันทำขึ้นมาคลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเกรงข้อความถึงน้องๆหรือประสบการณ์ต่างๆจากที่ได้มาติดตามนะครับจะมีผมนะครับ เค เอ็น เจ
มิมิกมินครับ เป็นตากล้องนะครับ
ลูกบ้านตัวแทนเนี่ยก็คือจะมาจากทีมงานเนี่ยคัดเลือกมาจากใน Discord ของแต่ละบ้านนะครับ
ทางทีมงานก็เลือกมาตัวแทนบ้านละสี่คนนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมอื่นๆกิจกรรมหน้าๆของทางแฟนคลับนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ของสาวๆแต่ละคนได้นะครับ
สามารถกดเข้าร่วมได้ที่ไหนนะครับ
ตามลิงก์ด้านล่างใน description เลยครับเกริ่นกันมาพอหอมปากหอมคอและยังไงเดี๋ยวต่อไปนะครับขอเชิญรับชมกับการสัมภาษณ์ลูกบ้านแต่ละคนถึงน้องๆสาวๆ Pixela Legend ได้เลยครับผมเชิญรับชมครับ สวัสดีครับนี้เราอยู่กับตัวแทนบ้าน Elze นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ซิรอนเองนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยคำถามข้อแรกนะครับ
เหมือนผมก็ถ่ายทวิตเตอร์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไปเจอโฆษณาของเอ่อ Pixela เป็นเหมือนแบบรุ่นนี้แหละเป็นรุ่น Legend แล้วผมก็เลยเออรู้สึกสนใจว่าน่าสนใจดีอะไรเงี้ยผมเลยลองกดเข้าไปดูเฉย
คือปกติอะค่ะ ก่อนหน้านั้นหนูได้ตามบ้าน Pixela มาอยู่แล้ว เป็นปกติก็คือเมื่อก่อนจะตามโคนะค่ะ แล้วก็แบบตามมาเรื่อยๆ จนเห็นว่าเออเขามีประกาศใหม่ว่าเอ้ยจะมีเดบิวต์ใหม่นะมาเป็นแก๊ง Legend อะไรแบบนี้ แล้วก็ไปดูมาแล้วก็เห็นคนหัวฟ้าๆเป็นหุ่นยนต์หนูก็แบบเฮ้ยเขาน่าสนใจดีก็เลยติด
ตอนนั้นคือแบบว่านั่งหาอะไรดูใน YouTube เรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอคลิปแบบคลิป Elze เด้งขึ้นมาเป็นแบบคลิปไฮไลท์สั้นๆของ Elze ก็เลยกดเข้าไปดู แล้วก็เลยแบบได้รู้จัก Elze แล้วก็แบบบ้าน Legend ทุกคน
ช่วงนั้นเป็นแบบช่วงที่เอ่อเพิ่งฝึกงานจบใหม่ๆครับแล้วมันแบบไม่รู้จะทำอะไรก็เลื่อนเลื่อน YouTube แล้วก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งอะตอนนั้นเหมือนจะเป็นคลิปเซ่เล่น Minecraft อะ
ประทับใจอะไรในตัว Elze ครับผมขอสามข้อครับ
หนึ่งหนึ่งเลยผมชอบการร้องเพลงของเซแบบมันฟังแล้วแบบมันเข้ากับเราดีอะเหมือนมันตรงกับสิ่งที่เราชอบด้วยข้อสองเหมือนดูแล้วแบบว่ามันแล้วรู้รู้สึกว่าสบายใจชอบความเป็นมีมของเอเซ่อะโดยเฉพาะไอโยมาเซ่ตลกดี
ในตัวพี่เซก็คือเขาเป็นคนที่ใส่ใจทุกคนมากๆค่ะแบบว่าสมมติถ้ามีใครเพิ่งเข้ามาในไลฟ์ไม่ว่าจะตอนนั้นจะใกล้จบแล้วหรือว่าอะไรเขาจะสวัสดีเสมอแบบว่าสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะอะไรแบบนี้ตลอดเลยค่ะแล้วก็เขาร้องเพลงเพราะมากจริงใจน่ารักแล้วก็สดใสตลอดเวลาเลยค่ะอันนี้หนูชอบมาก
ตรงที่แบบว่า Elze เป็นคนที่แบบว่าจะใส่ใจแชทมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบเวลาพิมพ์อะไรไปเงี้ย เห็นทุกรอบว่า Elze ก็อ่านหมดอะไรแบบนี้ รู้สึกแบบชอบตรงที่แบบ Elze ใส่ใจมากๆ แล้วก็ชอบตอนที่ Elze roleplay มากเลยอะ แบบว่าถึงมันจะแบบไม่ค่อยเป็นตัวเองของ Elze เท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ Elze ก็ดูสนุกถึงจะเหนื่อยไปหน่อย
ก็น้ำเสียงครับ น้ำเสียงของเซ่ครับ น้ำเสียงในการพูด อะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาดูไลฟ์ อย่างเงี้ย เซ่แบบเป็นคนตลก อย่างเงี้ยครับเป็นกันเองแบบอยู่ด้วยแล้วแบบสบายใจ
อ่าครับ
อะไรเงี้ยครับ สนุกตลอดเวลา <chuckles> ชอบเวลา ชอบเสียงเซ่เวลาร้องเพลงอะครับ
อะไรที่ทำให้ยังติดตาม Elze มาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ผมก็รู้สึกว่าชอบความที่แบบว่าเป็นตัวของเป็นตัวของเขาเองอะแบบประมาณว่าไม่เครียดมากหรือแบบอะไรอะไรอย่างนั้นนะชอบแบบ <chuckles> ผมก็ไม่ค่อยจะอธิบายยังไงดีรู้สึกชอบตัวเซ่ด้วยแล้วก็ชอบบ้าน Legend ด้วยอะไรเงี้ยครับแบบเขาดูแบบว่าเป็นครอบครัวแบบน่ารักน่ารักกันดีครับประมาณนั้น
อืม ครับ
ก็น่าจะเป็นทั้งความจริงใจใส่ใจแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆที่เขาทำออกมาค่ะแบบว่ามันน่าสนใจทุกคอนเทนต์เลยแล้วก็แบบปกติหนูจะเป็นคนทะคนที่ตามวีที่ร้องเพลงวีแนวร้องเพลงอยู่แล้วแล้วพี่เซก็เป็นแนวนั้นแบบจ๋าๆพอดีหนูก็เลยแบบเออรักเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ
Elze เข้ามาได้จังหวะที่แบบพอดีมาก ในจังหวะที่เราแบบว่าแบบอธิบายไม่ถูก คือมันก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆ จนรู้สึกว่าแบบเหมือนผูกพันกับ Elze ไปเลย แล้วก็พอได้เข้ามาเจอทุกคนในแบบว่าจุจิตเราก็รู้สึกยิ่งผูกพันเข้าไปอีก แล้วก็แบบแบบทั้งบ้านเลเจนด์ทั้งอะไรก็เวลาได้ไปดู Elze ทำกิจกรรมต่างๆ ก็รู้สึกดีมาก จนแบบว่ามันสนุกแล้วก็ผ่อนคลายจนแบบติดตามมาเรื่อยๆค่ะ ประมาณนั้น
ก็เนี่ยแหละครับ ความเป็นกันเองของ Elze นะครับ แล้วก็ตลกด้วย เฮฮาน่ารัก ใช่ เวลาดูไลฟ์ก็จะยิ้มตลอด
ตั้งแต่ที่ได้มาติดตาม Elze แล้วเนี่ยในชีวิตเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับผมลองแชร์ให้ฟังหน่อย
ผมเพิ่งจะเคยแบบมาแบบรู้จักสังคมที่แบบว่าไอดอลหรือแบบอะไรอะไรอย่างนั้นนะคุณแล้วก็อีกข้อหนึ่งหลักๆใหญ่เลยเสียตังค์ <chuckles> มันเป็นการเสียที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขอะคุณถ้าเราชอบก็เอาเลยสนับสนุนเขา community จุดจุดจิตเป็นที่แบบว่าผมว่าผมดีดีมากเลยครับ
เยี่ยมครับผม อ่า
เอ่อเหมือนว่าจะรู้สึกว่าเหมือนเรามีพี่สาวขึ้นมาเพิ่มอีกคนนึงแล้วก็มีกำลังใจทางการเรียนมากขึ้นเพราะว่าเราจะสามารถแบบไปจุ่มในไลฟ์เขาเวลาเขาแบบทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยแล้วเราก็นั่งทำงานของเราไปแล้วก็แบบเหมือนมีเพื่อนมีพี่มานั่งเล่นอยู่ข้างๆใช่แล้วก็ตั้งใจเรียนขึ้นเกรดหนูดีขึ้นด้วย
เยี่ยมเลย
ก็ความเปลี่ยนแปลงอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ คือเงินค่ะ เงินมันหายไปเยอะมากเลย <chuckles>
<laughs>
แล้วก็
เป็นกันหลายคนครับ
ใช่ ใช่ มันเป็นไร แล้วก็อย่างหนึ่งคือรู้สึกว่ามันแบบมีสัดส่วนเวลาชีวิตมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องพยายามทำตัวให้ว่างในช่วงหนึ่งเพื่อมาดูไลฟ์อะไรอย่างนี้ เราจะได้แบบจัดสัดส่วนว่า เฮ้ย เราควรทำอะไรเวลานี้นะ ถึงจะได้ทันดูไลฟ์ Elze อะไรแบบนี้ ถึงไม่ทันก็จะได้หาเวลาย้อนดูได้ด้วย
ก็ทำ ก็ทำให้รู้จัก Vtuber มากขึ้นนะครับ ว่าแบบว่าบุคคลที่อยู่หลังคาแรกเตอร์ครับ แบบมีความสามารถที่หลากหลายมาก ๆ ครับ เขาเป็นคนที่แบบเก่งมากอะอะไรเงี้ย
อยากให้ Elze ในอนาคตเนี่ยไปอยู่ในจุดๆไหนหรือว่าเป็นในรูปแบบไหนครับผม
ก็อยากให้คนเขามาติดตามเซ่เยอะๆนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเอเซ่ก็ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ในตัวแบบค่อนข้างดีนะครับอยากให้เซ่คนติดตามสักล้านหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีมากถ้าเซ่ไปถึงขั้นนั้นได้
หนูไม่ได้มีจุดหมายว่าต้องการให้เขาอยู่กับหนูไปจนถึงเมื่อไหร่ แต่แค่อยากให้เขาอยู่จนกว่าเขาจะเบื่อหรือว่าไม่อยากทำแล้ว ให้อยู่ในจุดที่เขาสบายใจมากว่าอ่ะโอเคเราทำตรงนี้พอแล้ว แล้วก็ขอไปตรงนู้นก่อนนะ อะไรแบบนี้ แต่ว่าหนูก็จะคอย support เขาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเรื่องไหน แต่ว่าถ้าอยากให้อยู่ด้วยแบบจริงๆ ก็คือก็อยากให้อยู่ด้วยใจไปจนแบบเป็นล้าน sub อะไรแบบนี้ อยากอยู่ข้างๆเขาไปนานๆ
ก็คือจุดที่ Elze อยากไปถึงจริงๆอะคืออยากให้ Elze ไปถึงในจุดที่รู้สึกว่า Elze มีความสุขแล้วแล้วทุกคนก็จะได้มีความสุขเหมือนแบบที่ Elze มีความสุขค่ะ
ก็อยากจะให้เซ่มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็อยากให้เซ่ไปถึงจุดหมายที่เซ่ได้ตั้งไว้ครับทำให้สำเร็จอะไรเงี้ย
อยากบอกอะไรกับ Elze เชิญครับ
จะคอยติดตามเซ่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมรู้สึกชอบความที่ว่าบ้านนี้น่ารักดีผมติดตามพวกคุณอยู่นะติดตามเสมอนะรอดูผลงานดีๆของพวกคุณเสมอเลยนะ
ก็อยากบอกว่าทำงานดึกทำงานหนักกันขนาดนี้ก็อย่าลืมพักผ่อนเยอะๆ รักตัวเองเยอะๆ หาอะไรคลายเครียดทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ยิ้มเยอะๆ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่ทำมาให้ ขอบคุณความสดใสที่มอบให้มาโดยตลอด ก็จะรักแล้วก็ติดตามตลอดเสมอไม่ว่ายูจะทำอะไรนะคะ พี่ๆนะคะ
อยากจะบอกว่าแบบว่าไม่ว่ายังไงก็จะติดตาม Elze ต่อไปเรื่อยๆนะคือแบบช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยว่างบ้างแต่ว่าก็ย้อนดูอยู่ตลอดแบบแอบซุ่มๆดูอยู่ยังไงก็ถ้าไม่เห็นกันในแชทก็อย่าเพิ่งงอนนะ Elze ยังอยู่ตลอดนะรักนะ
ก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับแต่ว่าปัจจุบันก็จะติดตามแล้วก็จะคอยอยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ตลอดไปครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมเยี่ยมมากครับถ้างั้นก็เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีครับผมผมนีโอนะครับผมเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาทั่วไปครับมีเวลาว่างมาก็มานั่งดูวีแล้วก็มี donate บ้างนิดๆหน่อยๆครับผมตามรอยไอดอลของผมครับ
ไอดอลคุณนี่คือใครเหรอครับ
อ๋อเอาเป็นชื่อย่อแล้วกันครับผมขึ้นต้นด้วยไอลงท้ายด้วยบัตรครับผม
อืมคือต้นด้วยไอลงท้ายด้วยวัดถ้าที่ผมรู้จักก็น่าจะเป็นคุณไอบัสใช่ไหมครับที่เขา donate แล้วสาวๆรักทุกคนเลยฮะใช่ไหม
อ๋อไม่ครับ donate แล้วสาวๆอะเห็นเป็นเจ้าหนี้ครับไม่ได้รักครับผม
อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนดีนะครับ คุณเล่าว่าคุณต้องนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานบ่อยๆเลยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับก็นั่งทุกวันครับผม
อืม ก็คือนั่งไปทำงานเนาะ
อ๋อเปล่าครับนั่งแวะไปแถวนานาเนี่ยแหละครับ
อืม ไปทำอะไรแถวนั้นเหรอครับ
อ๋อมันมีคาเฟ่ร้านหนึ่งครับผมน้องหมวยเขาก็แนะนำมาว่ากาแฟอร่อยมากครับผมคุณนายบัสก็บอกว่ามีเอแคร์ที่แบบนุ่มๆหอมๆขาวๆเลยครับผมก็ถ้าว่างๆก็ลองแวะไปได้นะครับร้านชื่อชื่อเพิร์ชครับชื่อเพิร์ช
อ๋อ ชื่อร้านเพ้อใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับเพิร์ชครับเพิร์ชมีชอช้างด้วยครับผม
อ๋อ Perch นะครับพอดีโทษทีครับพอดีไปจำสลับกับร้านชื่อคุ้นๆนะที่เคยไปนะครับนุ่มๆหอมๆเลยนะครับน่าไปมากเลยไว้เดี๋ยวจะลองแวะไปชิมบ้างนะครับ
ก็ถ้าไปก็ระวังทับลายกันนะครับผม
ครับก็อย่างที่ทุกๆคนรู้กันนะครับการสนับสนุนวีของเรานะครับง่ายที่สุดก็คือการ donate วันนี้เราอยู่กับคนดังท่านหนึ่งที่หลายๆคนรู้จักกัน คุณสุลต่านไอบัสครับผม
เอา เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเอ่ออันนี้เมื่อกี้โยนทิ้งเลยเหรอครับ
อ่ะก็มาคุยกับคุณก่อนเนี่ยครับช่างมันช่างมัน
หลายๆคนเรียกว่าสุลต่านเนี่ยคุณพอจะแชร์วิธีการหาเงินมา donate ให้แบบแฟนคลับท่านอื่นๆพอทราบบ้างได้ไหมครับ
ครับอ่าก็บอกตรงๆว่าอ่าเงินส่วนนี้ครับมันมาจากการที่ผมไปลงทุนอันดับแรกก็ต้องมีเงินเย็นก่อนครับผมต้องมีเงินเย็นก่อนครับ
อืมครับก็ปกติเนาะว่าต้องมีเงินเย็นก่อนเอ่อไม่ไม่ทราบว่าเป็นเงินดอลลาร์ได้ไหมครับ
เงินดอลลาร์ฮะเอ่อไม่ไม่ดีแล้วช่วงนี้เงินดอลลาร์อ่อนตัวลงฮะก็เลยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ไม่เหมาะไม่เหมาะ
โอเคครับเชิญต่อขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ
ก็พอมีเงินเนี่ยนะครับก็จากนั้นก็ต้องไปอ่าสำรวจทางแล้วก็วางแผนงั้นก็รวบรวมคนรวบรวมอาวุธแล้วก็ไปบุกเลยครับ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้คุณลงทุนอะไรนะครับ
ปล้นธนาคารครับ
What?
เออเนี่ยแหละครับความลับของผมเดือนละครั้งก็พอแล้วเป็นสุลต่านครับ
อันนี้คุณมาเปิดเผยอย่างนี้นี่คุณไม่กลัวกฎหมายเลยเหรอครับ
เท่าไหร่ว่ามาเลยดีกว่าผมว่าเท่าไหร่ว่ามาเลย
เอ่อเดี๋ยวจำนวนตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวเราไว้ไปคุยกันที่ริม ครับกับแขกรับเชิญคนนี้นะครับคุณเคยประสบปัญหาโอชิไลฟ์พร้อมกันแล้วดูไม่ทันดูไม่ครบหรือเปล่าวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะนะครับคุณอโนนิหมวยครับผม
ครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม
เอ่อด้านนี้ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าคุณดูพร้อมกันถึงสามจอเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมครับ
จริง ๆ คือผมค่อนข้างหนักใจที่มีคนพูดแบบนี้กับผมบ่อยมาก เอ่อ ผมจะมาบอกว่ามันไม่เป็นความจริงเลย จริง ๆ แล้วผมไม่ได้ดู สาม จอครับ ผมดูพร้อมกัน สิบ จอครับผม
อะอะไรนะครับ
สิบ จอครับ อนาคตอาจจะมากกว่านี้ เอ่อ ตามกำลังทรัพย์
คุณทำได้ไงครับเนี่ยสิบจอ
นี่แหละความลับของผมกัปตัน ผมคือผู้ใช้ Holodeck คุณประสบปัญหาโอชิไลฟ์พร้อมกันแล้วจอไม่พอดูไลฟ์หรือเปล่า Holodeck นี่แหละทางออก เข้าร่วมกับผมสิ
เดี๋ยวทางทีมงานขออนุญาตส่งบิลค่าโฆษณาตามหลังไปนะครับ เอ่อแล้วก็อีกข่าวหนึ่งเห็นเขาว่าคุณชอบใจโยกเนี่ยอันนี้จริงไหมครับ
เป็นอีกข้อที่หลาย ๆ คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวผม ผมไม่เคยใจโยกเลยครับ แต่ผมโยกทั้งตัว
ครับผมขอบคุณมากครับ